สวัสดีค่ะ แอดมาแล้วนะคะ แอดมาให้แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก มีนานะคะ รัฐบาลไทย สูตรวิ่งล่างนะคะ เข้ามาแล้วทั้งหมด เจ็ด งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ เก้า นะคะ มาดูกันเลยค่ะ แอดขอโทษทีนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สูตรวิ่งล่าง ที่แอดได้คำนวณแล้วก็เข้าปังๆนะคะ เข้าจริงนะคะ มาดูกันนะคะว่า มันออกจริงไหมที่แอดให้สูตรสูตร สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งล่างนะคะ เข้ามาแล้วทั้งหมด แปด งวด และแอดก็ได้ลงไปให้ดูนะคะ แต่มันก็หลายสูตรเยอะ มันก็เยอะจริงนะคะ แอดก็ทีนี้แอดจะหยิบทีละสูตรมาให้ดูนะคะว่าสูตรบนสูตรล่างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อย่างงวดแรกนะคะ แอดคำนวณได้เจ็ดได้แปดได้สองนะคะ ผลที่ออกนะคะ แอดขอเน้นเน้นล่างนะคะ แต่แอดลงให้ดูทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็ออกเนี่ยค่ะ เจ็ดหกหนึ่ง ข้างล่างออก ห้าเจ็ด เนี่ยค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าตัวที่เข้า มาดูตัวเข้านะคะว่าเข้าจริงไหมเนี่ยค่ะ ก็เข้าไปที่เจ็ดนะคะ ล่างนะคะ แอดขอเน้นล่างนะคะ แต่บนแอดก็จะติ๊กแค่นี้นะคะ แต่ล่างแอดก็ขอเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะคะ ล่างนะคะ แอดขอเน้นๆวิ่งล่างนะคะ สูตรนี้นะคะ เน้นๆวิ่งล่างนะคะ เก้างวดนี้นะคะมาดูต่อเลยค่ะ งวดต่อไป ผลที่ออกออกสองห้าแปด ข้างล่างออกแปดสอง เข้าตัวไหนมาดูกันค่ะ ตัวที่เข้านะคะ ก็เข้าที่แปดแล้วก็สองเนี่ยค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ แอดเน้นเน้นล่างใช่ไหมคะ เนี่ย เข้าปังปังสองตัวแปดสองเลยนะคะ มาดูงวดต่อไปอีกนะคะว่า <coughs> แอดคำนวณได้แปดได้เก้าได้สามว่าออกอะไร สองสามห้า ข้างล่างออกแปดสาม ตัวที่เข้าก็มาสองตัวอีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะแปดแล้วก็สามนะคะ แล้วก็มาข้างบนทั้งล่างนะคะเนี่ยค่ะติ๊กข้างบนนะคะ เนี่ยแต่ข้างล่างเข้าปังๆนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรล่างนะคะเนี่ยมาทั้งสองตัวเลยนะคะ สองงวดติด แปดสอง แปดสาม เนี่ยค่ะ มาดูงวดต่อไปงวดที่สี่ งวดที่สี่ผลที่ออกออกศูนย์ หก แปดข้างล่างออก สามหกมาดูกันว่ามีติดล่างไหม เนี่ยค่ะติดทั้งบนทั้งล่างนะคะ ข้างบนติดที่แปดนะคะ ข้างล่างก็ออกที่สามหก เนี่ยสามนะคะ มาดูต่อไปเลยค่ะ ผลที่ออกออกหนึ่งห้าเก้า ข้างล่างออกเก้าสอง ตัวที่ออกคือ เก้า เนี่ยค่ะมาบนก็เก้าล่างก็เก้านะคะมาล่างนะคะ งวดต่อไปอีกผลที่ออกออกสามศูนย์แปด ข้างล่างออกสามศูนย์นะคะเนี่ยค่ะ ตัวที่เข้านะคะ เข้าล่างที่ สาม ข้างบนก็เข้าที่สามแล้วก็ แปดนะคะเข้าทั้งสองตัวเลยเนี่ยค่ะ มาดูงวดต่อไปอีกนะคะว่าออกอะไรนะคะ แปดเจ็ดแปดสอง งวดต่อไป ออก ห้า เก้า เจ็ด ข้างล่างออกห้าเจ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ งวดออกห้าเก้าเจ็ดนี้แอดถูกทั้งโต๊ดทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวตรงเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ตัวที่เข้าเข้าบนที่ เจ็ดบนแล้วก็เข้าที่เจ็ดล่างนะคะเนี่ยค่ะ มาดูงวดที่ งวดที่ผ่านมานะคะที่วันที่หนึ่งมีนานะคะตัวที่ออกออก ผลที่ออกออก เก้าศูนย์ห้าข้างล่างออก ศูนย์เจ็ดมาดูกันว่าค่ะว่าเข้าล่างไหมมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะก็เข้าไปที่ห้า ศูนย์เนี่ยค่ะ ก็ออกบนเลยนะคะทั้งสองตัวแล้วก็มาติดล่างอีกนะคะเนี่ย ศูนย์นะคะก็เข้าปังๆสูตรนี้ปังจริงๆนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครชอบคิดคำนวณ ก็เข้ามาดูมารับชมกันก็ ก็คิดคำนวณได้นะคะถ้าขยันคิดนะคะมานั่งคิดเล่นๆไปนะคะ มาดูกันค่ะ <coughs> วิธีคิดของแอดนะคะ วิธีคิดวิธีตั้ง เราก็เอารางวัลที่หนึ่งนะคะ เราก็เอารางวัลที่หนึ่งมาตั้ง ผลที่ออกรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ผลที่ออกออกศูนย์หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ข้างล่าง ศูนย์ เจ็ด แล้วทีนี้เราก็มา เอา หลักหมื่น หลักหมื่น หลักพัน หลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะบวกด้วยหนึ่งคงที่ ทุกครั้งที่เราคิดคำนวณนะคะแล้วทีนี้เราก็เอามาตั้งนะคะ หกบวกหนึ่ง หนึ่งบวกห้า ห้าบวกด้วยหนึ่งคงที่ทุกครั้งนะคะทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่รางวัลที่หนึ่งเราเอามาตั้งนะคะเราเอารางวัลที่หนึ่งมาตั้งแล้วเราก็ทำอย่างนี้ทุกงวดนะคะแล้วตั้งอย่างนี้นะคะเราก็เอาเอาหลักหมื่นหลักพันหลักหน่วยบนบวกด้วยหนึ่งคงที่แล้วก็เท่ากับ มาดูกันค่ะว่าเราคิดคำนวณออกมาได้อะไรนะคะ เราก็เอาหกบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวก สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามเนี่ยค่ะงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะคะดูกันนะคะ แล้วก็ไปจับจองหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะแอดบอก ได้แค่นี้ละค่ะเนี่ยค่ะ เราก็บวกกันได้สามแต้มนะคะคือเราบวกกันแล้วมันได้ที่สามนะคะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามเราก็เอาแค่ท้ายนะคะเอาหลักหน่วยนะคะคือสาม สามแล้วเราก็บวกด้วยหนึ่ง อีกหนึ่งแต้มนะคะบวกหนึ่งนะคะสามแล้วก็สี่อย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ทุกงวดนะคะแล้วทีนี้ เราก็บวกเพิ่มไปอีก เนี่ยค่ะ บวกเพิ่มไปอีกสี่แต้มนะคะ บวกเพิ่มไปอีกสี่แต้มคือสี่แล้วบวกสี่ก็เป็นแปดนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะของงวดนี้นะคะวันที่หนึ่งมีนานะคะ วันที่หนึ่งมีนา ที่เลขที่น่าจะมาในล่างนะคะ ที่จะติดล่างนะคะจะมีสามมีสี่มีแปดนะคะที่จะติดล่างนะคะ ที่จะมาล่าง ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะสูตรนี้เป็นแค่การคิดคำนวณ แค่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะคะแค่เป็นการคิดคำนวณเพราะเราไม่รู้นะคะว่าหวยจะออกอะไรนะคะเพราะว่าลูกบอลก็อยู่กองฉลากนะคะเขาก็หมุนลูกบอลนะคะเพราะเราไม่รู้นะคะเราแค่เอาตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือเราเอาตัวนู้นตัวนี้มาจับบวกกันนะคะแค่เป็นการ คิดคำนวณเท่านั้นนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็มารอผลกันนะคะว่า เนี่ย รัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกมีนาเนี่ย ที่แอดคำนวณไปเนี่ย สาม สี่ แปดเนี่ยมันจะมาติดบนติดล่างไหม แต่เนี่ยมันจะติดบนติดล่างไปหมดเลยนะคะมันจะถูกหมดเลยนะไม่มีว่าไม่มานะคะเนี่ย มันจะติดบนติดล่างติดบนติดล่าง ทุก ทุกงวดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเข้าเข้าจริงๆนะคะลูก เอฟ ซี คุณลองไปนั่งคิดดูนะคะว่ามันเข้าปังไหมนะคะลองไปคิดคำนวณดู เนี่ยทำตามที่แอดให้นี่นะคะต้องทำตามแอดให้เท่านั้นนะคะถ้าคุณ ถ้าคุณบวกตัวผิดหรือคุณเอาตัวเลขมาบวกผิดคุณก็จะผิดนะคะว่า เออมารอดูกันนะคะว่า รัฐบาลไทยในวันที่สิบหกมีนาเนี่ย สาม ว่าเลขสองตัวล่างจะมีติดสามติดสี่ติดแปดหรือเปล่าว่าสามกับสี่เนี่ย หรือแปดเนี่ยจะมาติดล่างจะมาตัวไหนนะคะแต่ แอดก็ ก็บอกได้แค่ว่า แอด ใจแอดนะ จะมีสามกับสี่นะคะแอดให้ไปที่ หลักหน่วยล่างนะคะ ไปที่หลักหน่วยล่าง เนี่ยค่ะมีแน่นอนค่ะติดบนแน่นอน แอดขอฟันธงนะคะเพราะว่าแอดแอดคำนวณแล้วแอดดูแล้วมันไม่หลุดนะคะนี่เป็นงวดที่เก้าของสูตรนี้นะคะถ้า เอฟ ซี ชอบก็ไปนั่งคิดคำนวณได้นะคะเดี๋ยวว่ารัฐบาลไทยออกแล้วเนี่ยไปนั่งคิดคำนวณแล้วก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่จับจองกันเลยนะคะแอดก็ฟันธงได้ที่ นี่นะคะ นี่นะคะเพราะว่าแอดได้แล้วนะคะแต่แอดขอไปเรื่อยๆไปเรื่อยเดี๋ยวแอดจะลงลงสูตรใหม่ให้นะคะ ถ้าชอบคลิป หวย รัฐบาลไทยในงวดนี้หรือ หวยรัฐบาลไทยหรือว่าหวยรัฐบาลลาวหรือว่าหวยรัฐบาลฮานอย หรือทุกๆฮานอยหรือทุกๆหวยนะคะก็แอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะยังไงก็ เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า เอส พี พารวยให้แอดด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้รวยๆค่ะสวัสดีค่ะ